สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะปักร้อยบนนะคะ แบบแปดตัวนะคะเทียบชนเจ็ดสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันฮะ ปักร้อยบนนะคะเทียบชนนะคะเจ็ดสูตรนะคะจะเป็นปักนะคะ แบบแปดตัวนะคะสถิตินะคะของเขาเนี่ยเดินนะคะหนึ่งร้อยสิบงวดขึ้นนะคะ แต่ว่าแอดเขียนแค่ร้อยงวดนะแล้วก็ปริ้นมาแค่ห้าสิบงวดนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะ เวลาเขียนเนี่ยอาจจะโยกเยกนิดนึงนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะหลักพัน สิบบนสองครั้งสิบล่างสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองสามครั้งตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวก สองเท่ากับหนึ่งนะคะเราจะได้ร้อยบนในสูตรที่หนึ่งนะคะสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สูตรที่สองนะคะร้อยบน สิบบนสามครั้งสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สอง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สอง หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกห้านะคะเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปดนะคะเราจะได้ร้อยบนนะคะ ในสูตรที่สองนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกแปด สูตรที่สามนะคะหลักแสนหลักหมื่นร้อยบน ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้า ครั้งที่หนึ่งห้าครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สอง เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดฮะ เราจะได้นะร้อยบนในสูตรที่สามฮะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด สูตรที่สี่นะคะหลักหมื่นสองครั้งหลักพัน สิบบนสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สอง หน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกหก เท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่ เราจะได้ร้อยบนในสูตรที่สี่นะคะห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ สูตรที่ห้านะคะหลักหมื่นสองครั้งร้อย หลักหมื่นสองครั้งสิบบน หน่วยบนสองครั้งสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่ สองสองบวกหกเท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกห้าเท่ากับสองสองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเราจะได้ร้อยบนนะคะในสูตรที่ ห้านะคะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้านะคะ สูตรที่หกนะคะหลักแสนสองครั้งร้อยบน หน่วยบนสามครั้งสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกเจ็ดห้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เราจะได้ร้อยบนในสูตรที่หกนะศูนย์หนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดเก้า สูตรที่เจ็ดนะหลักแสนร้อยบนสองครั้งสิบบนสี่ครั้ง หน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สอง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้าย ครั้งที่สองสามครั้ง เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เราจะได้นะคะ ร้อยบนในสูตรที่เจ็ดนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า นะคะ ครบแล้วนะคะ ทั้งเจ็ดสูตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านิดนึงนะคะ แอดปริ้นมานะคะ ห้าสิบงวดนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาเดินนะคะ หนึ่งร้อยสิบงวดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในการเทียบชนในงวดนี้นะคะ ศูนย์นะคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ศูนย์มีหกสูตร หนึ่งมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ หนึ่งมีเจ็ดสูตร สองมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ สองมีเจ็ดสูตร สามมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ สามมีห้าสูตรนะคะ สี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่มีห้าสูตร ห้ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ห้ามีหกสูตร หกมีหนึ่ง สอง สาม หกมีสามสูตรนะคะ เจ็ดมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ เจ็ดมีหกสูตร แปดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ แปดมีสี่สูตรนะคะ แล้วก็เก้ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ เก้ามี เจ็ดสูตรนะคะ ตัวที่ชนกันนะคะ เจ็ดสูตรนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็เก้านะคะ ส่วน ห้านะคะ กับเจ็ดนะคะ คือตัวรองชนหกสูตรนะคะ แอดก็จะเลือกนะคะ แค่ตัวที่ชนเจ็ดสูตรนะคะ เอามาเป็นตัวเด่นนะคะ เพราะว่าชน อ่า สามตัวแล้วนะคะ เด่นหนึ่ง สอง เก้านะคะ ส่วนถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบอ่าตัวรองนะคะ เนี่ยนะคะ ห้ากับเจ็ดนะคะ อ่า มีศูนย์ด้วยนะคะ ศูนย์ด้วยนะคะ ที่ชนนะคะ หกสูตรนะคะ มันก็จะเยอะนะคะ ถ้าเราเอาตัวรองด้วยนะคะ ฉะนั้นแอดก็จะเลือกตัวที่ชนเจ็ดสูตรนะคะ หนึ่ง สอง เก้านะคะ เพื่อนๆชอบไหมนะคะ ร้อยบนนะคะ แบบแปดตัวนะคะ เทียบชนนะคะ เจ็ดสูตรในงวดนี้นะคะ เด่นที่หนึ่ง สอง เก้านะ ถ้าเพื่อนๆชอบ อ่า เลขคี่นะคะ ก็หนึ่งกับเก้านะ ถ้าชอบคู่นะคะ ก็สองนะคะ ลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะ นำไปเสี่ยงด้วยตัวเพื่อนเองนะคะ ในงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะชอบร้อยบนตัวไหนนะคะก็เลือกนำไปใช้นะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุก กำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ